หลังสงครามโลกครั้งที่สองไม่นาน นักสำรวจได้เข้าไปขุดค้นเมืองเก่าสุโขทัย และได้พบตุ๊กตาดินเผาเคลือบตัวเล็กๆจำนวนมากครับ ตุ๊กตาเหล่านี้ปั้นอย่างง่ายๆ ไม่ประณีตมาก มีทั้งรูปผู้ชายผู้หญิงในท่าทางต่างๆ แต่ที่น่าขนลุกก็คือ ตุ๊กตาที่พบมักจะคอหักเกือบทุกตัวครับ เมื่อลองเอาตุ๊กตาคอหักมาจับคู่กับพิธีเคล็ดลางโบราณที่เรียกว่าพิธีเสียกบาล แล้วตั้งชื่อตุ๊กตาพวกนี้ว่าตุ๊กตาเสียกบาล มันก็ฟังดูเข้าท่าดีนะครับ แต่ลองสังเกตคำนี้ดีๆครับ คำว่ากบาลหรือกระบาลที่สะกดแบบนี้หมายถึงภาชนะชนิดหนึ่ง ทำจากกาบกล้วย ใช้สำหรับใส่เครื่องเซ่นไหว้ และพิธีเสียกบาลก็คือการนำเครื่องเซ่นไหว้ เช่น อาหาร หมาก พลู ดอกไม้ และของแทนตัว เช่นผม เล็บ ตุ๊กตาดินเผา ใส่ลงไปในกระบาล แล้วเอากระบาลไปลอยน้ำ หรือไปวางที่ทางสามแพร่ง เพื่อเป็นการหลอกผีว่า หากผีจะมาเอาชีวิต ก็ให้เอาตุ๊กตานั้นไปแทน ตุ๊กตาดินเผาเหล่านี้จึงถูกเรียกว่า ตุ๊กตาเสียกบาล แต่เพราะกระบาลนี้ออกเสียงเหมือนคำว่ากระบาลในภาษาเขมรที่แปลว่าหัวครับ ทำให้ในภายหลังเขียนเป็นตุ๊กตาเสียกบาลครับ แถมมันยังดูสอดคล้องกับลักษณะคอหักหรือเสียหัวเสียกบาล จึงทำให้พิธีเคล็ดลาง ไหว้ผี สะเดาะเคราะห์ในสมัยต่อมา ได้เพิ่มพิธีกรรมต่อยหัวหรือทุบหัวตุ๊กตาให้หัก แต่งเติมเสริมเรื่องราวเข้าไปเพื่อให้สอดคล้องกับคำว่าตุ๊กตาเสียกบาลอย่างสมบูรณ์แบบครับแต่ถ้ายึดจากหลักฐานบันทึกทางประวัติศาสตร์ พิธีเสียกบาลไม่ได้พูดถึงการต่อยหัวตุ๊กตาให้หักครับ แล้วคุณคิดว่าตุ๊กตาดินเผาที่ขุดเจอในเมืองเก่าสุโขทัยคอหักเพราะว่าอะไรครับ?